สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยมาแจ้งโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ สำหรับคุณลูกค้าเก่าแล้วก็ผู้ที่ชอบความคุ้มค่านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูโปรโมชั่นว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก้อยแนะนำสินค้าที่เอามาจากโปรโมชั่นนิดหนึ่งนะคะ เป็น Double Max Premium สูตรเข้มข้นนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ1นะคะ เรื่องการแข็งตัวนะคะ แข็งเต็มลำนะคะ2นะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะ3นะคะ เบาหวานนะคะ4ทางเดินปัสสาวะต่อมลูกหมากโตนะคะ ตัวนี้เหมาะกับผู้ที่ดื้อยาแล้วก็ผู้สูงวัยนะคะ ทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นนะคะ โปรแรกเป็นยังไงนะคะ ก็ Double Max Premium สูตรเข้มข้น 60 แคปซูล 1 ขวดนะคะ ราคาปกติ 2,000 บาทนะคะ ก้อยจัดคู่กับ Double Max Premium นะคะ แบบกล่องขนาด 10 แคปซูลนะคะ ราคาปกติ 500 บาท 2 ชิ้นนะคะ รวมกันราคาอยู่ที่ 2,500 บาท แต่ก้อยขายเพียงนะคะ 2,000 ถ้วนนะคะ ทีนี้โปรโมชั่นที่ 2 นะคะ จะเป็น Double Max คู่กับกาแฟบาลอนนะคะ ตัวนี้นะคะ กาแฟบาลอน ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวเหมือนกันนะคะ เป็นกาแฟโดบนะคะ สำหรับคนที่ชอบภารกิจที่ยาวนานนะคะ ตัวนี้กินเสริมกับ Double Max Premium นะคะ มันจะออกฤทธิ์นะคะ ช่วยเสริมตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับภารกิจที่ยาวนานนะคะ เข้มข้นหอมอร่อยนะคะ1กล่อง10ซองนะคะ ปกติก้อยขาย550 บาทอยู่แล้วนะคะ จัดคู่กันนะคะ ราคาปกติ 2,550 บาท แต่ถ้าคุณสั่งซื้อในช่วงโปรโมชั่นนี้นะคะ คุณจะได้2ชิ้นนี้ราคาเพียง 2,000 บาทถ้วนนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สนใจสินค้านะคะ โทรนะคะ ไวสุดนะคะ โทร ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ หรือคุณจะจิ้มลิงก์ไลน์นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวก้อยทิ้งลิงก์ไลน์ OA ไว้ให้นะคะ ทักแชทไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 นี้นะคะ รีบเป็นเจ้าของด่วนเพื่อสุขภาพและความคุ้มค่านะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ